วันนี้คุณยายทำต้มตือฮวนให้กินอร่อยมากเลยค่ะ เป็นต้มผักกาดดองใส่ไส้หมูนะคะ คุณยายก็นำไส้หมูมาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำมาต้มใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ต้มจนกว่าไส้จะเปื่อยเลย ในขณะที่เราต้มไส้เราก็นำผักกาดดองมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำเลยค่ะ คุณยายบอกว่าให้แช่น้ำหรือว่าล้างน้ำผักกาดดองหลาย ๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าผักกาดดองจะเค็มมากค่ะ หลังจากที่เราต้มมาสักพักหนึ่งไส้หมูก็เปื่อยแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำ คุณยายบอกว่านอกจากไส้หมูแล้วเราจะใช้เป็นเครื่องในหมูก็ได้ เสร็จแล้วก็นำกระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่สามเกลอลงไปนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ ตามด้วยซุปคนอร์2ก้อน ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ ไส้ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาต้มก็จะได้ไม่มีกลิ่นค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักกาดดองลงไปเลย คุณยายบอกว่าคนจีนสมัยก่อนเขาเรียกว่าต้มตือฮวนนะคะ ตอนคุณยายเป็นสาวๆชอบกินมากเลยค่ะ ไปตลาดทีมีคนต้มมาขายเป็นปิ๊บๆเลยนะคะ อร่อยมาก รสชาติแบบนี้ที่ถูกใจเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันมาก ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะคะ